โอ้ย หญ้าแหม สมหกมาหนาเสีย หาเตียงเตียงโลด หญ้าก็หญ้าตายยากใช่ไหมหญ้านี่ หญ้าเนี่ยพี่น้อง ตายยาก ตายยาก ป่องเป็นน้ำ เป็นป่องเป็นป่องพุ้นเนาะ เสียก็เสียบ่ได้ ฝนหึมมาเนี่ย ลองดึงลองเบิ่งก่อน สิได้บ่ ดึงให้มันแปนจักหน่อยซื่อดอก บ่แม่นดึงให้มันดับดอก มันหลายอุบาทว์ทุกโลกเว้ย ฝนงาดจังสิ มาเสีย มาถากออก ไหนดึงได้ก็ดึงออก ดึงบ่ได้ก็ให้มันอยู่นี่ล่ะ ฝนงาดจังสิเอาบวกจกมาถาก กล้วยอีเขียวเตี้ย ตะลุกหน่อยมัน ออกจากกล้วยอีเขียวหน่อยกัน โอ้ โอ้ ไม่ไหว แขน โอ้ย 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 หญ้าตายยาก หญ้าป่องน้ำ เป็นป่อง เป็นป่อง ป่องไปฮอดไส ฮากยังฮอดหั่น บ่มีดับ ขนาดเสียเทื่อหนึ่งแล้ว เอา เฮ็ดเล่นไว้ก่อน ฝนงาด นี่มาถางมัน โอ้ ตาย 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 เอา บ่ตายก็หางเหลืองสู <laughs> ไหนมาหลายกระดอกกระเดีย นี่ หึม บ้านพี่น้องนี่บ่ หญ้าป่องๆ แบบนี้ ถ้ามาดับยากคักแท้ วางแรงขาว่ามันดับคักแล้ว ถืกฝนอีก แพ้อีก หลาตัวละ <laughs> โอ้ มาคือ มันกลมพอกระเทือน มันหลา เอา อีกยกไปหน่อย ไหน มาหกได้หกดีแท้ น้ำหง กล้วยก็สิตายน้ำ เอาส่ำนี้ก่อน สิไปเก็บบักเอือพุ้น เก็บดอกบักเอือ บ่เก็บหมากดอก จะไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ เหมือนกันนะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง